ที่เรามีโอกาสก็ร่วมกิจกรรมนะครับผู้นำมัสยิดในพื้นที่
ครับ
สิบเจ็ดเอ่อสิบเจ็ด มัสยิดนะครับกับอีกหลาย
ใช่ครับอืม
ๆ องค์กรนะครับ
ใช่ครับ
เราก็มีประเด็นอู้คุยกันมากมายนะครับเนาะ
ครับครับอืม
ทั้งเอ่อกว่าภาวะผู้นำทั้ง
การจัดการเรื่องเอกสารเนาะการทำการเรื่องของการบริหารจัดการเนาะ
หลาย ๆ อย่างการจัดการครับผม ครับผม
เรื่องนี้สำคัญมากเลยอืม
ก็ ก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะเรียนให้ผู้ชมได้รับทราบนะครับเนาะคือการเป็นผู้นำนะครับบางทีเราไปอาจจะไปยึดติด
ครับ ครับครับ ครับ มองมุมเดียว
ไปมองมุมเดียว
<laughs> ครับผม
เราบอกว่าเอ๊ะถ้าวันนี้ไม่มีเรา
ครับ
ก็ไม่มีใครทำงานอย่างเราได้นะครับเนาะเพราะมันมีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งน้อยเรื่องเนาะ
ใช่ใช่ครับ อ๋อมีมีกัน
ครับผมจะเป็นเรื่องไก่บะขันตะวันบะขึ้นนะครับซึ่งอ่านจากอินเทอร์เน็ตนะครับเนาะ
<laughs> อ๋อ อ๋อครับครับ
ก็มีไก่ตัวหนึ่งนะครับเขาก็ทำหน้าที่ขันทุกวันนะครับก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับเนาะ
อืม ครับ
พอนี้เขาก็มีหน้าที่ขันอยู่ทุกวันพออันนี้ก็เขาก็เริ่มแก่ชราละ
อืม
การ ขันของเขานี่ก็ คล้ายๆว่าเออเริ่มเสียงก็เริ่มลดเบาไป
เออ
ก็มีไก่หนุ่มลูกของเขาก็ว่าเออเดี๋ยวฉันทำหน้าที่แทนพ่อได้ก็
เออ
เออหน้าอย่างคิงนะกะไอ้หรอ จะมาขันแตนเฮาแล้วตะวันมันจะขึ้นกะ
<laughs> เออ อ๋อ
อ๋อพอ
ไป
ครับพออยู่มาหมาเมินนะครับก็เริ่มแก่ชราลงอ่าทำงานก็บ่ค่อยไหวละพอบินขึ้นไปที่เคยบินขึ้นไปอยู่นะครับ
<laughs> ครับ อืมอืม บทจริงไหมเนาะ
ครับมันตกลงมาครับ
<laughs> เออเอา
ตกลงมาบาดเจ็บสาหัสถือว่าเวลาชีวิตเฮานี่บ่รอดแน่นอนละอ่า
ครับ อืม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 
ก็ห้องลูกห้องเมียมาเนาะ
ครับครับ
ต่อไปลูกเนอะมันจะต้องเกิดวิกฤตเกิดไอ้ภัยพิบัติใหญ่หลวงเนอะ
ครับ
เนื่องจากพระอาทิตย์บ่ขึ้นละ
ครับ
เพราะว่าพ่อทำหน้าที่นี้ไม่ได้แล้วพ่อจะต้องจากลูกไปนะครับเนาะสั่งเสียเสร็จเรียบร้อยก็
อื ม
เสียเสียชีวิตแล้วตาย
ตายไปแล้วเนาะอ๋อเขาเรียกว่าสำคัญตัวผิดหรือว่าอะไรครับ
ครับ ครับผมก็ประมาณนั้นนะครับพอเตือนพออีกวันหนึ่งพระอาทิตย์มันก็ขึ้นนะครับมันจะต้องมี
เออ อ๋อนึกว่ามาขึ้นใจกัน
ห้ามบ่ขึ้นไม่ใช่ครับ
<laughs> ไก่มาขันแต่ว่ามาขึ้นใจเนาะ
อัน ครับ ครับผมอันนี้ก็เหมือนกับภาษิตจีนที่เขาอู้กันได้เลยครับผมเพราะว่าปลาตัวหนึ่งตายไปไม่ได้ทำให้แม่น้ำทั้งสายหยุดไหลนะครับเอา
ครับว่า หรือมันเน่าเสียเนาะอืม
ครับผมเอาเป็นแค่ คนเล็กๆนะครับ
ครับครับ
เป็นคนเล็กๆเป็นกลไกในสังคม เล็กๆอันหนึ่งเป็นคล้ายๆเป็นฟันเฟืองนะครับ
ครับครับครับ
ถ้าเรามันเสียไปนะมันก็มีของที่จะมาเปลี่ยนมันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราเราไม่ต้องกังวลนะครับว่า
ใช่ครับใช่ครับ อืม
เวลาเรา หลุดจากองค์กรนี้หรือว่าเราหลุดจากที่ทำงานที่นี้จะมามีใครแทนเราได้นะครับเนาะ
เออ คือหมดกำลังหมดความสามารถจะบ่สามารถองค์กรบ่สามารถอยู่ได้อย่างได้ก็บ่ใจเนาะ
ครับผม ครับผม ครับไม่ใช่ครับผม
ครับผม
อัลลอฮฺตะอาลามันมีตัวแทนตลอดครับมันมีรุ่นต่อรุ่นมาแล้วครับเนาะแล้วก็บทเรียนในอัลกุรอานก็มีมากมายให้เราได้เห็นนะครับเนาะ
ครับ ทำความดีให้เต็มที่เนาะทำความดีเท่าที่ทำได้เนาะ
ครับผมครับ ก็อย่าไปยึดติดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับเราไม่นานนะครับเนาะ
อืม ครับครับครับ ครับครับอืม
มันก็จะไปนะครับแม้กระทั่งชีวิตเรายังมาสามารถ
ใช่
คำคำนวณได้ว่า เราจะอยู่ได้ชั่วโมงข้างหน้าเราจะอยู่ได้หรือไม่
ครับครับ
เราจะตายได้ก็เราจะคาดหวังอะไรอย่างไรได้เลยครับในชีวิตนะครับเนาะ
เพราะฉะนั้นการทำงานหรือการขับเคลื่อนสังคมชุมชนนั้นจะต้องใช้ความหลากหลายหรือใช้ความว่าเป็นยามะเนาะในการขับเคลื่อนสังคมเนาะผ่อนหนักผ่อนเบากันไปเนาะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือครับผมเนาะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผมมี
จะได้เกิดความสำเร็จครับอืม
ครับมีอย่างก็ต้องอู้คุยกันนะครับในกลุ่มทำงานด้วยกันนะครับเนาะ
ใช่ถ้อยทีถ้อยอาศัยใช่อืม
เหมือนกับอู้เสมอนะครับเนาะวันนี้เราอย่าเอาแพะมาเป็นมาตั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็โทษคนนั้นไปโทษคนนี้มาแต่เราเอาปัญหาที่แท้จริงนะครับเนาะปัญหาที่แท้จริงนะมานั่งคุยกัน
ครับผม อืม ครับอืม
แล้วก็หาทางแก้ปัญหาอันนี้นะครับเราจะได้รับความสำเร็จนะครับ
ครับ
อัลเลาะห์ตะอาลาก็พอใจโดยสำหรับคนที่มุ่งมั่นที่จะทำงานในสิ่งเหล่านี้นะเลยเนาะ
ครับครับครับใช้เขาเรียกว่าบางคนอาจจะใช้ปัญหาให้เป็นปัญญาเนาะเพื่อเกิดการแก้ไขเพื่อเกิดเห็นมุมมองในการที่จะจะหนุนเสริมงานอื่นๆต่อไปได้ง่ายขึ้นครับผม
ครับผม ครับผม ครับวันนี้